ฮัลโหลไก่ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะ แล้ววันนี้เราจะมา cast map Judy แล้วก็มีแขกรับเชิญไปสองคน คนที่ยืนอยู่ข้างประตูนั่นแหละ ไม่ใช่ไอ้ที่เดินวนรอบผมอะนะอ่ะมามา มาดิ
ติดขอบ
ชายชาตรีร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค
เอ
วันนี้อยู่กับคนแกปปี้แบดแล้วก็ยุยโตะนะ
เอ
หรือที่เรารู้จักกันว่าอะเอาหลับพี่จี
ไม่อะเดี๋ยวมาดูโดดเดียวอะ
โอเค งั้นไปกันเลย วันนี้เรามา cast chapter สองทำไมมี chapter หนึ่ง ก็ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ผมจะเอา chapter สองเลยอ่ะ มีปัญหาเหรอ
เออเออซักแม่งเอ้ยใครวะ
เข้าสิ เข้าสิ
เข้าแล้ว
เอาละอืม หลังจากไม่ได้คลิปนาน live stream เดียว เฮ้ย เข้าแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค
เข้าแล้ว
มาแล้ว สารดีอ่ะไอ้ไก่พลาดนั้นน่ะ
มีเนี่ย
อืม ให้
ไก่พลาดยัง
มาลุ้นกันนะว่ามันมีปัญหาอะไรไหม
อ่ะเจีย
วัด
เมาเมาส์เขาขยับไม่ได้อะ
เออ เหมือนกัน
แนนโดนฉากเหรอ
Yes sir bro.
โอ้
<laughs> ยังค้างใน chapter ทูอยู่เลย
นี่นี่แน่นี่ไมอะกิบซีนี่ไมอะกิบซีนี่แน่
อ๋อ นี่ไงมาแล้วมาแล้ว Jesus
เฮ้ย
Jesus ค้าง โอ้จี้
โอ้โหคนอัดคลิปแม่งไปก่อนคนคนไอ้นะคนเล่นสองคนเนี่ย
เปิดกราฟิกสักครึ่งหนึ่งแล้วกัน
เออลืมอธิบาย
ห้าหรือหกก็พอมั้ง
ปรับปรับหนึ่งอ่ะอันนี้ปรับหนึ่งลืมบอกไปนะ chapter สองมันเป็นแบบมืดนะมืด
แต่แต่มืด
มืดขนาดไหน
มืด
มืดโคตรๆดิ
มืดโคตร
อ่าและนี่คือเริ่มยัง
เริ่มแล้ว
ฮะ
อันนี้เป็นเนื้อเรื่องต่อจาก chapter หนึ่งนะหลังจากที่เราหนีออกจากตรงนั้นใช่ไหม
แต่
ใช่ ซึ่งเดี๋ยวค่อยอัดอัด chapter หนึ่งย้อนหลังเพราะเล่นไปแล้วขี้เกียจ
ขี้เกียจอ่านไง
โอ้โหอันนี้อันนี้ไออันนั้นสปีดดันในกิบซี
เออ ใช่ เราเราสามารถอ่านแบบ speedrun ได้ และตอนนี้ก็ประสบปัญหาที่เรียกว่ายัง loading แบบไม่จบไม่สิ้น
บัส
แทนจะตัดภาพไปตอนที่เออโหลดเสร็จเลยแล้วกัน และแอปไอ้ตรงนี้ก็มีปัญหาซะด้วย เฮ้ยเปิดขึ้นมา
จะตัวนั้นไม่ใช่เหรอ
ใช่
ฮะ
เพราะนั้นนะฮะ อ่า ไม่ตอบสนอง อ่า
อีกที
อ่ะเอาละโอ้มาแล้วนี่ไง เพิ่งมาเลยนะโอ้
ผมประสบการณ์
Jesus โอ้นี่มัน Jesus โอ้ teaser ไม่ใช่
เป็นกิฟซี่มีปัญหาเปล่า
น่าจะเป็นไปได้ เออพี่จะคิดไงกับการที่คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ตัดต่อเลย
ไอ้แต่ตอนที่กิฟซี่เข้าช้าใช่ไหม
เออ
ไอ้อย่างเนี้ย
ไม่ไง Jesus
คือ
โอ้ Jesus นี่อะไรกันนี่ โอ้สวยขนาดนี้เลย
เออ
โอ้ Jesus นี่มัน Jesus ไอ้
เฮ้ยเข้าไปเลย
ตอนนี้นะ เสียงพัดลม ปี
นะ
เกิดขึ้น เออ
นี่ไง
เฮือมาอยู่ที่ไหนเฮือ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 ลงไปไม่ทันเฮือค้าง
เพื่อเพื่อนนี่นะ ไอ้นี่กัน
โอ้ Jesus โอ้ โอ้
ไอ้
โอ้โอ้จะระเบิด
ปรับกราฟต่ำเถอะ
อ่าสัก
ปรับกราฟต่ำ
สี่แล้วกัน
ปรับ
ไอ้สี่มันก็มืดเกินไปดิห้า
ไม่มืด
Jesus อ่าเอาเอาละเราก็จะมาสำรวจรอบก่อนนะนะ ต้องเปิดไฟฉายได้อ่ะ
แต่คน แต่คนแต่คนที่เล่นก่อนไม่สำรวจก่อน
เอ๊ะ
ไปแม่งเอ้ย
นี่มันอะไรกัน
สำรวจก่อนนะ
map ร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยโต๊ะโต๊ะหาย
โอ้
อ่ะเอาละนั่งกินข้าว โต๊ะหาย
คือมาไม่
หล่อเท่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปได้ว่าเป็นไง
นะ
อ่านี่คืออะไร อ๋อ
สร้างศพอยู่ดีอ่ะ
ไปชั้นสองเถอะ
โอ้มันใครกันนี่
ไอ้กิฟซี่นะเข้าไป
ร้อยฮะ อ่ะตายเลย ที่ส hardcore
ไปบนก่อน
กิฟซี่เข้าไปทางบน ทำไมมันมืดจังวะเนี่ย
เออมืดจริง คนคนในคลิปอาจจะมองเท่เลยไม่เห็นเลย
เห็นไปแสงกระจกไอ้นี่ดิ
โอ้ Jesus ต้อง เออช่วงนี้ผมติดคำว่า Jesus แล้วนะ
นี่นะซื้อตรงนี้ตรงนี้มีมีมี
ไหนอะไร
jump scare เว้ย
ไหนนะขอขอไปก่อนแล้วกันถ้ามี jump scare ต้องการให้คนดูทุกคนเห็น ไหนวะ อะไร อะไรไม่มีอะไร ฮะ จี้โอ้อะไรวะ
หายตัว
แค่นี้นะ
เฮ้ย ซึ่งมันก็ไม่ใช่จำสเกตที่น่า
ก็ไม่ได้น่ากลัวเฮ้ยก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่โมเดล
ไป
ไม่
นี่ไง
มืด
ไป
มืด พร้อมกับ map ไม่โหลด <laughs> โคตรฮา
เพื่อ
แล้วนะ อ่ะเริ่มโหลดแล้วนี่ อ่ะ
ไปไหนนะ
ลองเดินสำรวจโอเค แล้วไงต่อ ฮะ
คน
มีผียัง
เฮ้บอย
เนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอ ไฮ โคตรมืดเลยลองปิดไฟนี่ไง
เอากล้องก่อนนั่นนั่นนั่น
ไปเอากล้องนี้เอา
อ๋อมีกล้องเหรอ
กล้อง
ไปทางไหนไปตรงนี้
อ๋อได้
เออ
อ๋อเนี่ย ทำอะไรได้ไล่ผี
ใช่
ฮะ
รู้ว่าอันนี้มันทำหายได้ไอเนี้ย
ทำไมต้อง
มีโต้ของปันหน้า
งั้นนะ โอ้นี่ไงเราเจอสิ่งหนึ่งก็ต้องการละ เออต้องการเล่นมุกนี้ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ โอเคปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายละ
เขาไม่ไม่ไปก๊อปเข้ามาใช่ไหม
ใช่
กลับที่เดิมไป ก๊อปเข้ามา
ไปก๊อป คารอสไปพวกนึง
ให้เครดิตเขาด้วยนะ
คนดี ก๊อปแล้วเดี๋ยวแปะเครดิตให้ด้วย <laughs> ทำไมนึกถึงโฮมชีวิตโฮม ฮะ mission ต่อไปคืออะไรอ๋อ
นี่แน่
หาย เดินได้ด้วย เดินเดินได้
แต่เอามีวิธีการเก็บ
แต่เกมผีมันดีมึงแม่งน่าจะไม่ต้องตัดต่อเยอะ ตัดตรงไอ้ที่มันโหลดนานอะ
ดูดิ
เออนี่คืออะไรอะให้แกะสลักฟักทองเหรอ
ไม่ไม่ไม่คือการดันผี
นั่นนะแบบไปดูเนี่ย
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ มันชอบเกาะข้าง อะไรกัน ฮะโอ้แค่นี้เหรอโอเค ไปต่อ จี้สุดท้ายแล้ว โอเค เปิดได้ไหมอยากเปิด วัดเสียงแล้ววะไอ้ไอ้นั่นอีกแล้วเหรอ
เนี่ย
เนี่ย มันทำอะไรได้
ไม่บอกไปอ่ะซื้อนะบอก คนที่มันจูดี้ใหม่ๆฉากนี้มีเจอผีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เข้าไปดิ
อ่ะมาแล้ว ไหนอะไร เนี่ยเนี่ยเหรอ
โอ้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 
อะไร
หลบหลังตู้หลบหลังตู้หลบหลังตู้หลังตู้หลังตู้ หลังตู้หลังตู้ ผีที่มีชื่อว่าจูดี้
จี้สัสโมเดล
ที่ใช่ กิบที
ว้าว
ตกลงมันตกลงมันตาใช่เดือนนะกิบทีค่อยค่อยค่อยดูไอ้นะ บนกล่องเลยนะ
เอาค้างอ่ะ <laughs> ค้างอ่ะ จะดูตาย
จะค้างตายอ่ะว่าค้างตาย
ทำไมไฟสายมันเปิดอ่ะ
เออปิดไปได้ด้วย
แต่นั้นค่อยดี
โอ้โหทะลุกำแพง
โอ้โห ทะลุกำแพง
มันไปแล้วมันไปแล้ว
อะไรไงต่อ
โอ้ใครวะ
นี่นะ
ไม่รู้
อันนี้ให้เดินตามทาง
เนี่ยกิบทีเข้าไป กิบทีดันทำไมมาทำห้องมา
อ้าวซื้อกระโดดนะพี่เจ
ไอ้เหี้ยกิบทีดัน
อะไรอ่ะมีอะไร
ไม่ฮะเดินผ่านมันก็ตายอ่ะ
นี่นะ กิบทีดันเข้าทำไมกิบที
เดินตามมาแล้วกัน ลองวะ
ไอ้สัตว์พัก
คือแตก เจอมาใหม่กิบที
รอยอ่ะอีกรอบ
มันมีอีโต้ด้วยนะ
จำได้ใช่ไหม
จำได้ ไม่ได้ <laughs> รอเล่น
เนาะ
เออกินไม่ได้วะ อ๋อ
เฮ้ย
ต้องไปใช่ไหม
อ้าว
สกาย
ซื้อ
อะไร
ดูแมป
อะไรนะ
ดูแมป
คือทางบนกิมชีมันมีผีใต้น้ำ
กลางกอรัสเซียนะ ไม่ใช่เหรอ
ประจำตัวไหนอ่ะ
กำลังไป
อยู่ใต้ใต้น้ำอยู่พวกพวกหลังอันเนี้ย
ถ้ามองไม่ค่อยเห็นอะ
ไม่รู้เลยผีใต้น้ำอยู่ไหน
อาฮ่าโดน เดี๋ยวก็แตก
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะอธิบายหน่อย
แค่หาทางหนี
แล้วทางนี้เป็นรูปร่างไง มีหัวเด็กปะ อ่าทางหนีนี่มีหัวเด็กปะ
ใช่
โอเคน่าเจอละ
หลบจากหนีต้องหลบจากผีให้ได้ก่อน
กิมชีเขาจะไปใหม่เหรอ
อืม
ใช่แล้ว
โดดลงมาให้เลี้ยวทางซ้าย
เออ
แล้วมันก็อ่า
ตายใช่ไหม
ขอแนะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่เจขอแนะนำให้หลอกตามซอก
เอ๊ะ
เออนั่นแหละ ฮะไปไหนน่ะพี่เจ ด้านล่าง
อันนี้เหรอ
เออ
เวอร์ชันจูดี้เป็น
อ่าโดนกลับไปได้ด้วย <laughs> อ่ะต่อไปฮะ ให้ดูแล้วคลิปนี้ต้องตัดต่อชัวร์
ว้าว
นี่ไง
เออขอเช็คภาพเป็น อะไร อ๋อคือถ้าเกิด อะไรวะนะ อ่าเดี๋ยว คืออะไร เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก
แล้วให้ยิงปืนใหญ่ ภารกิจตอนนี้
ไม่ได้ทำอะไรยิงปืน
ยิงปืนใหญ่ ที่อยู่ตามฉาก แรกคือเกมมันตก ยัง
อ่าตอนนี้หมดยัง
หมดแล้ว มาแป๊บ
ปืนใหญ่ยิงไงหรือว่าเดี๋ยวนะ หรือยิงหมดแล้ว หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
อ่า ไงต่อ ไงต่อ
อยู่นิ่ง
แล้วทำไม
ๆตัวฆ่าตัวตายนอนเล่น
ฮะแค่นั้น คือ วิ่งทำไม อ๋อ คือก๋วยจั๊บไปไหนใช่ไหม
ใช่
ใช่สื่อเรานะครับไปตรงนู้น ถูกไหม
อ่ะ
ต้องไปตรงนู้นใช่ไหม
อ่ะ ลองดูก็ลืมเหมือนกัน ก็ได้ได้ <laughs> ก็แบบ เอ้าเอาคนว่ะ
<laughs> แล้วโดนนะ
<laughs> ชิบหายแล้ว
ไปไปไป
คือเขาพูดคำว่าพ่อกลัวแน่ๆก็ชื่อต้อง
นี่กับ
เรียบกันอีก
อ่ะเอาเอา
รัฐยา
มันจะโกงได้
ผีอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ ไปละ ว่ากลัวง่ายก็ก็ง่าย
ผีอยู่ไหนอะสือ
อ่าอยู่ อ่านหนังสือพิมพ์ครับอ่า
เอ๊ะ
อะไร คือ เพื่อ
อ่ะ
ใครมันทักมาวะ
ไอ้เปล่าคนอาวีเปล่า
โอ้
ชิบเชีย
ว่า
ไอ้ไอ้ฮัตจินดูดูดูชิเตะนี่มันเออมันโหลดมัน
เป็นเป็นเป็น
วันที่สิบเอ็ดเหรอ
ใช่
วันนี้วันอะไรวะ วันที่แปด
แล้วก๋วยจั๊บว่าไงต้องทำไง ตัวใส่พีอะ
ทำไมไหนอะลืมแล้ว
โอเค
ไปไหนอ่ะ
โหล
หืม
ทำไง
กุญแจ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
อยู่ตรง
ว่าผีอยู่ไหน
เดินเข้าไปเอาโง่ๆเลยได้เนี่ยมา แล้วไงต่อ เนี่ย มันลึกลือ เก็บเก็บเก็บ
โอ้อยู่อยู่
อยู่
ตะกี้ติดขอบอ่ะ ตะกี้กระโดดอ่ะ
เกือบผ่านแล้ว ยุบยุบยุบ อ่ะแม่ทำไมแป๊บนึง
โอ้โห
stop ไปคลิปไว้ก่อน อ่ะอ่ะเอาละมาต่อกันเลยนะ เออพี่เจเซบอกว่าไอ้ โอ บี เอส มันกดไอ้ skip ได้หรือไง แบบหยุดวิดีโอไว้เลย อ๋อแล้วก็โอเคเข้าใจ โอ้จี้ แล้วไง
มีคนเล่นไม่รอเลย
โอ้โอคายแล้ว พี่เจแม่มันมันติดตรงไหนเลยไหม
มันมันสักพักไอตอนที่โน้ตโน้ต map เหรอ
ใช่ โอ้โอ้โอ้โห ชุบ แล้วไงต่อ
แล้วก็จะติดจะเจอเจอไอตัวอะไรอ่ะ
ใช่
เนี่ยเหรอ
ต้องรีบไปอ่ะ
อ๋อเห็นละ
นั่นแหละตาม Kimzhu อยู่นะ
อยากเห็นนะอยากเห็นแป๊บนึงอยากเห็น ตัวอะไรวะนะ
ไปดิ
หอยทากเหรอ น่ารักจังวะ
ไม่ใช่กับพี่ดิกับผีอ่ะ เนี่ย
อ่าคืออะไร
มันให้ปรุงยา
โอ้โหตารางธาตุพ่อไง
ใช่อะไรวะ
ตารางธาตุโอ้
สี
อืม
โอ้โหตารางธาตุ อ่ามีใครรู้มั้ง
ตารางธาตุก็คือ
เนี่ยตารางธาตุ โอ้นี่มันวิทยาศาสตร์ เหรอ ซี เอช ทู อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม
ไอ้จุดจุดติดขอบอะไรเนี้ย ไม่อะไม่ถึง Kimzhu อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
กลับไปใช่ไหม โอ้โหอยู่ใกล้บ้านนี่
คือเรามาหาอะไร ตายไหมนะไม่
ไม่
สะดุ้งแล้วก็ตก
ยังไง
ฮะเดี๋ยววะ ตอนนี้เราค้างกัน อืม
คิมตามมา
อ่าคืออันนี้เราไปไหน
กดแจ็คพอตามมา แล้วกดคลิกอันเนี้ย กดตัว
เอ้า แค่นี้นะ
แตะผ่านเลยเราเล่น
แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านหันษาอีกครั้ง
กดดีได้ไหม อ่ะ กดได้ด้วยจริง ว่าคลิปนี้มียาวถึงชั่วโมง เพื่อ ความแน่ใจ
เจ๊ เอ๊ะคือรออยู่ตรงนี้เลย
อะไรตกใจเพียงคาซีน เอ้าคราวคราวนี้มันกระตุกเฉย วัด
อันนี้เปล่ามันมันอันนี้เปล่าดูทั้งงออ่ะ
เออ อ่ะเริ่มมาแล้ว แล้วก็อยู่ตรงไหนกัน
อ๋อ
ตอนนี้อยู่ไหน
มันกับไอ้เนี้ยเก็บเก็บกุญแจอะ
โอเค เราไปไหนต่อ
กลับไปที่เดิม
ไปที่เดิม
เห็นตัวผีละ
งงว่ามันมันมันเป็นผีไปไหนอ่ะ
มา
ฮะ ตัว
มีผีด้วย
เอา
เข้าเข้า เอ้าใครโน้นอ่ะ
หรือนี่แหละ
เอ้า
ไป
อ่ะ
เอ้า
กินบอกให้ไปห้องสมุดไม่ใช่หรือ
อืม เออมันอีกวันเกียรติเกียรถึงด่านเออแบบ กี่ด่านถึงจะผ่าน
น่าเก็บแล้ว
มีอะไรไหมห้องนี้ วัด ห้องนี้มีอะไรไหม
จากประตู
อ๋อ อ๋อนี่นี่
วะ
อ่า
ว้าว หน้าตาคุณ
ภาพอะไร
อืม
โอ้ภาพบุรุษใจเกเร
แล้วเพิ่งรู้อันไหนมันจะมีเซอร์ไพรส์กว่านี้
ว่า เป็นยังไง ไหน
ต้องจะ โอ้
เห็นละ
มันยังมา
ยังไงต่อเราต้องทำอะไร
เดินเดินไปบนอ่ะ อ้าโดนนั่นไปไหน ชื่อเขาโดนนั่นไปไหนอ่ะ ชื่อ
เอ้า เอ้า
ฮะจบเลยเหรอ
เอาโดนแล้วเหรอเอาเอากิบเสือมัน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 ฆ่าควายรอบหนึ่งกิบเสือ มันตกลงเองเลยเหรอ
ไม่เป็นไรกัน
กิบเสือ เสือค่อยมุงอ่ะมันฆ่าควายปุ๊บอันนี้ปั๊บเลยเหรอกิบเสือ
เอ๊ะ จบไวจังวะ
เออ
เออกดกดจับอันเนี้ยซ้ำสองเนี่ย
อยู่ผีก็ตก
อ๋อมันตกที่ตายเหรอ
ใช่มันเดินแล้วตกเองเลยกิบเสือตายเองเลย
อ้าว
<laughs>
<laughs> มีเป็นทุกทางเลย นักกิบเสือ ไหนอ่ะ
อยู่ที่เดิม
อ้าว
อ้าว
ที่กิม มันเป็นการตายไง
ก็มีไอ้ขึ้นดูดูตรงไอ้ทางล่างอ่ะแต่มันมี
หาย
เมื่อกี้ซนไปหน่อย
มันเป็นยังไง
นะ ไงต่อ
รอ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 ให้ไอ้มันพูดเสร็จอ่ะ
มันมันบ่นเสร็จอ่ะ
อ๋อ ผมซื้อไม่เห็น สงสัยไปเล่นพิเรนมา
นี่เนี่ยเรียบร้อยจบแล้วกิบเสือ
ฮะจบเกมแล้ว
แต่
อืม แค่นี้นะ
แต่
รอ chapter สามได้เลย
พี่เจมส์ดันกันได้ไหมเดี๋ยวหนึ่งไปแล้วมันดันได้ไหมไอ้สัส โอเค